ปี 2540 ปัจจุบันนี้อยู่ในประเทศไทยเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครบ 24 ปีแล้วครับ ปี 2554 ในห้องนี้ท่านใดที่เคยมีประสบการณ์จากธุรกิจประกันชีวิตที่อื่น ท่านจะรู้จักคำว่า MDRT นะครับ ปี 2555 ซัมซุงมี MDRT ติดอันดับ 1 ของโลกครับ ปี 2554 มียอดขายสูงเป็นอันดับ 13 ของโลกครับ ไม่ใช่ในเอเชีย ไม่ใช่ในประเทศ แต่แรงทั้งโลกเขาติดอันดับ 13 ครับ ปี 2563 ซัมซุงประกันชีวิตมีทรัพย์สิน 930,000 ล้านครับ นี่ครับ 930,000 ล้าน เห็นไหมครับ ตัวเลขเดียวกันนะครับ ปี 2563 เฉพาะในส่วนของประกันชีวิตมีทรัพย์สิน 8.4 ล้านครับ จำได้ใช่ไหมครับ ทรัพย์สินของซัมซุงทั้งโลกใน 89 ประเทศ รวมกันทั้งหมด 25.57 ล้านล้าน แต่ทรัพย์สินกว่า 40% อยู่ในบริษัทประกันชีวิตแห่งนี้ครับ บริษัทประกันชีวิตก็คือฐานการเงินของซัมซุงนั่นเอง ตัวนี้ครับ ตัวเลขนี้จำให้ดี เป็นตัวเลขยอดขายของบริษัทประกันชีวิตซัมซุง 1 บริษัท 1 ปี กลับไปภาพนี้ครับ ประเทศไทยปี 2563 ทั้งประเทศทุกบริษัทรวมกัน มียอดขาย 600,000 ล้านครับ แต่ซัมซุงมียอดขายปีละ 930,000 ล้าน แสดงว่าบริษัทซัมซุงประกันชีวิตบริษัทเดียว 1 ปีมียอดขายมากกว่าทั้งประเทศไทยขายรวมกัน 1 ปีครับ ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขพิสูจน์ได้ ท่านสามารถ search ได้ เข้าไปในวิกิพีเดียครับ search เลยครับ สารานุกรมของคนทั้งโลก จะมีข้อมูลที่ผมพูด ผมอยากให้ท่านมั่นใจ เพราะเหตุใดบริษัทนี้จึงกล้าลงทุนทุ่มขยายจัดกิจกรรมแบบนี้ support มากมาย เพราะเขามีความมั่นคงทางการเงิน เขามีประสบการณ์มายาวนานกว่า 64 ปี สิ่งที่เขาขาดในเวลานี้ ตรงนี้ครับ ปัจจัยที่สำคัญมากที่เรายังขาดอยู่ในเวลานี้คือ บุคลากร คนที่จะมาช่วยเรา คนที่เห็นโอกาส และคนที่จะรับโอกาสของการทุ่มเพื่อขยายในประเทศไทย หวังว่าท่านคงได้เห็นโอกาสเหล่านี้
ร่วมธุรกิจออนไลน์กับซัมซุงทักเลยครับที่เพจประกันชีวิตเพื่อลดหย่อนภาษีคุ้มครองทันทีครับผม ที่นี่มีสิ่งดีๆพอมอบให้ด้วยหัวใจครับผม คุณก็ชมได้ครับผม พบกับมิติใหม่กับการควบรวมการขายในรูปแบบของออนไลน์ครับผม ชัดเจน ถูกต้อง เข้าใจง่าย อธิบายสดๆ ด้วยความรู้และความรัก หาความรู้และสาระวางแผนการเงินของคุณดีๆง่ายๆที่เพจประกันชีวิตเพื่อลดหย่อนภาษีคุ้มครองทันทีครับผม คุณก็ทำได้ครับผม